อ้าวมาเอ้ยอ้าวเฮ้ย ลงมาอีกอุ้ยวายต้อง3ตัว อ้าวมาแล้วจ้า scatter 5ตัวค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยนะจ๊ะวันนี้เจ๊สวยก็พาเพื่อนๆมาเล่นเกมสมบัติของทูตจิ๋วเด้อเดี๋ยวมาดูว่าทำไมวันนี้เราเลือกเล่นเกมนี้ไปดูสูตรสแกนสล็อตกันก่อนเลยจ้า มาหน้าตาสูตรที่เจ๊สวยใช้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเห็นไหมล่ะทำไมถึงเลือกเกมนี้ 97% จ้ามันขึ้นเบอร์นี้เราจะพลาดได้อย่างไรนะเล่นเกมนี้สิจ้าส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้สูตรสแกนสล็อตที่เจ๊สวยใช้ตัวนี้สามารถขอกันได้จ้าแจกฟรีนะกติกาเลยก็คือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ให้เจ๊สวยนะจ๊ะไลน์เดี๋ยวจะปักไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างเด้อเข้ามา add หรือว่าพูดคุยอะไรก็ได้มาแชร์กันว่าเล่นแบบไหนทำอย่างไรอะไรก็ได้ที่มันเป็นเกมนะคุยกันได้หมดเลยจ้ะ มาดูเกมกันดีกว่าเนาะเอาวันนี้ทุนที่มีมา300จ้าเริ่มต้น bet มาที่9บาทก่อนเลย ขอชิมลางก่อนนะที่9บาทชิมกรุบๆก่อนถ้าดีก็ค่อยเบิ้ล <laughs> ถ้าดีก็ค่อยเบิ้ลไม่ใช่ถ้าดีก็ค่อยเพิ่ม bet <laughs> เฮ้ยเบิ้ลนี่อะไรเนี่ยอ้าวไหลไปอุ้ย แม่เหล็กกะลุ้นแม่เหล็กอ้าวกะลุ้นแม่เหล็กแถว3เปล่าจ้าตัวไอ้นี่เข้ามา ตัวอะไรวะผ่านไปแล้ว <laughs> มองไม่ทันจ้ะ เคไปค่ะขอลุ้นให้ scatter มันเข้า4ตัวด้วยเถอะ ให้มันเข้าฟรีเกมนะ ชึบ ปึ๊บอ้าวคิวจ้าลายเอาวายลงสิจ้าวายลงอะไรได้ไหม ได้ไปขนมปังถังเบียร์เลิศ21บาทเท่าไหร่วะไม่ใช่28บาท ช่วงนี้นะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากหนาวไม่ได้ปล่อยจะบอกว่าอากาศหนาวแต่ได้ข่าวว่าไม่กี่วันมันก็จะกลับมาร้อนแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยระวังจะเป็นหวัดเหมือนเจ๊สวยเจ๊สวยนี่คือบอกว่าโอ้โหก็คือเดิมก็เป็นแพ้อากาศอยู่แล้วนะเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วมาเจอแบบนี้ น้ำมูกไหลเป็นทางทุกวันจะพูดเลยระวังสุขภาพกันด้วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากนิดนึงเลยว่าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูเจ๊สวยเป็นครั้งแรกนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กันเนาะถ้าเราเล่นแบบเดียวกันก็มาเล่นด้วยกันก็ได้นะ มีอะไรแนะนำได้อยากให้เล่นเกมไหนบอกได้เลย เดี๋ยวจะไปทะเล่นตามนะจ๊ะเอาแม่เหล็กมา แม่เหล็กหรือเกือกมาวะจะเรียกยังไงก็ได้นะอะเป็นอันเข้าใจกันเนาะเอาเคอู้ไหลยาววายไปไกลจ้า คลิปนี้นะจ๊ะมีกิจกรรมด้วยนะเดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้างติดตามกันนะจ๊ะสำหรับรางวัลที่แจกก็เหมือนเดิมเลย True Wallet 100 บาท 5 รางวัลนะจ๊ะ แจกนิดแจกหน่อยนะเก็บกันไปเรื่อยๆ อยากให้เพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมกันเนาะมาร่วมสนุกกันนะเดี๋ยวบอกกติกาไปเลยดีกว่าว่ากติกาก็คือทั้งเกมเนี่ยได้วายทั้งหมดกี่ตัวนะจ๊ะพูดเลยว่าง่ายมากการจะได้รางวัลง่ายมากแต่ว่ามันเป็นการสุ่มแจกนะจ๊ะ5รางวัลเด้อรีบตอบกันมาอันนี้อยู่ที่ดวงเหมือนกันเหมือนการเล่นเกมนะจ๊ะอยู่ที่ดวงด้วย สูตรส่วนหนึ่งดวงส่วนหนึ่งเด้อเล่นเกมเหมือนกันดวงส่วนหนึ่งเด้อเล่นตั้งนาน43บาท <laughs> เพิ่มเบ็ดเลยสิจ้ารออะไร มันจะปังไหม ตามสูตรนี้มันต้องปังนะจ๊ะสูตรค่อนข้างจะเชื่อถือได้นะจ๊ะพูดเลยเปอร์เซ็นต์มันเชื่อถือได้อะดูอิงกันก่อนเล่นเกมก็จะดีนะ อุตส่าห์บอกสูตรเชื่อถือได้อะไรวะเงียบเลยเพิ่มเบ็ดมาเงียบเลยจ้า อุ้ยทำไมไม่มี A แถวหน้านะได้ไหลยาวเสียดายจุง K ไปค่ะ J แถว2ลงมาอ้าวลงมาจริงๆจ้าตามขอ เลิศ48บาท J ไป K แถว2ลงมาเอาลงมาจะโอ้ยสวย56บาท10แถว2นะไม่มี โอ้จะสะอึก <laughs> ที่เงียบไปนี้ไม่ใช่เลยจะสะอึกนะจ๊ะ เคไปค่ะเค มีอะไรให้รุ้น J แถว2ลงมาอ้าวลงมาจะเอา scatter ไว้ขออีกตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลงมาโอมจงลงมาไอ้เอาได้10ไป เอามีให้ลุ้นใหม่มีให้ลุ้นใหม่ ขอ scatter อีกตัวให้มันเข้า free game เอ้ยเอาลุ้นไปอีกจ้า A ไป ฮึบ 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 โอ้ย <laughs> ไม่ฮึบให้สักทีเว้ยให้ลุ้นอยู่นั่นแหละ อ้าวมาเอ้ยอ้าวเฮ้ย ลงมาอีกโอ้ยวายตั้ง3ตัว อ้าวมาแล้วจ้า scatter 5ตัวค่ะ ดีนะสมกับลุ้นเลยจ้ะเอ้ยลุ้นมานานแจกตั้ง5ตัวเลิศ ใครเคยได้มากสุดกี่ตัวสำหรับเกมนี้นะ scatter บอกหน่อย อยากรู้เหมือนกันว่าได้เจ๊สวยก็ได้มากสุด5ตัวเหมือนกันไม่เคยได้มากกว่านี้เนาะ เจไปโอ้ยเพิ่งคูณ2 4 8 10มาสวย มีอะไรให้ลุ้นวะเนี่ยขนมปังแถว2อ้าวมาจ้าขอได้ถังเบียร์ด้วยเบิ้ล88 บาทมาตัวคูณ5มาแล้วเอาไหล ไหลอีกไหมล่ะไหลอีกไหมล่ะอ้าวไม่เลยเว้ย เท่าไหร่146 บาทเอายันคูณ6แล้วนะจะถึงคูณ6แล้ว อุ้ย480เอ เลิศจัดเจไหลไป สวยงาม21 บาทอุ้ยพันแล้วจ้ะพันแล้วโอ้ ขนมปังอ้าวมาโอ้โหสวยเอ้ย864เลิศมากแม่รางวัลก้อนโตเข้าเลย โอ้โห เมกะมาจากซูเปอร์เข้าแล้วมั้งป่านนี้ก็ซูเปอร์จริงๆจะรางวัลก้อนโตเดินระดับซูเปอร์ 1,000 เท่าไหร่581 บาทโอ้ ห่อนไปจ้ะเลิศมากแม่ มาอู้เหลือตั้ง11รอบ โอ้ยลุ้นตัวเกรง <laughs> อ้าว แจกมาอ้าวเจมาเจมา180ตัวคูณ ยิ่งคูณเข้าไป264คูณ11แล้วเด้อคูณ12เอารางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้วนี่แหละเนาะเวลาเข้าฟรีเกมมันก็จะดีแบบนี้นะจ๊ะมันจะเพิ่มตัวคูณไปให้เรื่อยๆ444 บาทเฮ้ยเลขดีว่ะตอง4งวดนี้เลยไหมล่ะจัดไหมล่ะ120นะเห็นไหมได้ขนมปังก็ได้ตั้ง100โอเคไหลไป สวย468 บาท ว้าว พี่ฟิวมาอีกแล้วจะก้อนโตโหแจกรัวๆมาก เฮ้ย 3,000 แล้วเหรอโอ้สุดยอด เหลืออีก4ครั้ง ไม่น่าจะแจกแล้ว รอบสุดท้าย ไม่แจกแล้วดูฟรีเกมทั้งหมด17รอบหมุนนะ5ตัวได้ scatter 5ตัวได้ 2,761 บาทโอ้โหแม่เจ้าได้มาขนาดนี้อย่างไรคะพอสิจะรออะไร แล้วก็ไปถอนกำไรออกด้วยนะให้เหลือแต่ทุนเท่าเดิมนะจ๊ะเป็นการ save เด้อเอ้ยถ้าไงเจ๊สวยก็ขอตัวก่อนนะจ๊ะ bye bye ค่ะสวัสดีค่ะ